สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลวันอังคารที่ 16 พฤษภาคม 2566 โดยกระผมนายชลธียางตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและผู้บริหารจังหวัดจะได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบลราชธานีเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ได้ครับผู้ว่าครับผู้ว่าขอบคุณครับ แม่นครับ
พยากรณ์อากาศอุบลราชธานีมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ
สวัสดีครับวันนี้
20 ของพื้นที่
เราอยู่กันที่ด่านช่องเม็กเหมือนเคยนะครับ
ความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีได้เตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชน
วันนี้วันที่ 16
โดยจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมง
นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นทาง
จัดทีมปฏิบัติการด้านสาธารณภัยเข้าประจำพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนได้ทันที
Facebook นะครับ พระสิ้นคิดแล้วก็ YouTube นะครับ
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดทุกช่องทางโดยสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือได้ทางไลน์
พระสิ้นคิดนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันเปิดเทอมนะครับ
ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 หรือโทรแจ้งสายด่วน
วันแรกนะครับ
1784 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
ของลูกๆนะครับ
ฝุ่น PM 2.5 เมื่อวานนี้เฉลี่ย 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ของเด็กๆนะครับวันเปิดเทอมของนักเรียน นะครับวันนี้
อยู่ในเกณฑ์ดีมากเหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งและการท่องเที่ยว
เนี่ยนะครับก็พากันมา
โดยในวันที่ 14 พฤษภาคมไม่พบจุดความร้อนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชน
อยู่ที่ หน้าด่านด้วยซ้ำนะครับตัวนี้ก็ มาอยู่กับขบวนพระสงฆ์ของทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับจำนวนประมาณ 150 นะครับแล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับในวันนี้
และทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือนะครับ ส่วนอุบัติเหตุทางถนนอุบลราชธานีวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ผู้บาดเจ็บ
นะครับ
35 รายไม่มีผู้เสียชีวิตครับก็ขอให้พี่น้องชาวอุบลระมัดระวังการใช้รถใช้ถนน
วัน ที่ 19 นะครับที่ 19 นี้ก็จะมีบวชพระสงฆ์
ดื่มไม่ขับง่วงไม่ขับหมั่นดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน
จากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เพิ่มอีก 13 รูปนะครับ
90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
3 รูปแล้วก็มี
ในชุมชนขับขี่ไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือตามที่ป้ายจราจรกำหนด
มาต่ออีกนะครับล็อ ต ถัดไปอีกก็มี
พร้อมตรวจสอบต่อพรบประกันภัยรถอย่างต่อเนื่องเพื่อตัวท่านครอบครัวและผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับ
นะครับ
เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
วันนี้พระเจ้าพระสงฆ์ก็
นางพัฒนันยังตรง
มีจำนวนเยอะมากนะครับ
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีได้มอบหมายให้ปลัดจังหวัดอุบลราชธานีในฐานะเลขานุการเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานมอบรถวีลแชร์ถุงยังชีพผ้าอ้อมสำเร็จรูปและอุปกรณ์เครื่องช่วยเหลือสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหวและจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ในการดำเนินชีวิตประจำวัน
จน จำไม่ได้แล้วนะครับว่า มีครูบา ชื่ออะไรบ้างนะครับ รู้สึกว่าจะเยอะเหลือเกิน นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกัน ด้านหน้าขบวน
โดยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมรา พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 97 พรรษา 12 สิงหาคม 2566 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยแดง ตำบล
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ด้านอีกฝั่งหนึ่ง ของช่องเม็กนะครับปกติก็จะไปอยู่ฝั่งตลาดสด นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ฝั่ง ของด่านศุลกากร นะครับเนี่ยก็คือด่าน ศุลกากร นะครับ นี่คือด่าน นี่นกพิราบ วันนี้ไม่ได้ Live สดวันนี้อัดเอา
เอาอ่านเอาอ่านเอา
ไม่เน็ตโทรศัพท์มัน
ทำไมล่ะ
อันนี้กำลังเปลี่ยน โปรอยู่
นะครับ
เนี่ยนะครับครูบาหมู
หยอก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 กันเอง
แล้วถ่ายครูบาหมูมีคนอยากเห็นครูบาหมูนะ
ใช่เพราะว่าจากบทสัมภาษณ์ที่น็อต
เนี่ยนะครับมีคนอยากเห็นครูบาหมูนะครับ
ผมโง่ตั้งนาน ไม่ใช่
<laughs>
บุหรี่ไฟฟ้าไอ้ตัวผ่อนน่ะทุกตัว 6,000 คำ600 คำเขาส่ง50แต่ผมไม่ให้ก็ตัวละ100ตัวละ 80แต่เขาบอกเลยส่งมาใหม่40
อ้าวเหรอ
ตัว
<laughs>
คืนทุนเขาบอก
ใจปั้มใจปั้ม
มันเป็นโรงงาน ทำลายเนี่ยของหญิงกสิน
อ๋อ
พอเขาไปเก็บเข้าโกดังเสร็จเขาเอามาขาย
โอ
อืม้
ทำลายแล้ว
มันก็เลยถูกกว่าเนาะ
พอ เดี๋ยวเขาส่ง power bank มา
อ๋อมี power bank ด้วย
เอาไว้ชาร์จ บุหรี่
รางชาร์จผ่านเนี่ยแล้วไป power bank เนี่ย
อันนี้เอาไว้ชาร์จบุหรี่
เออ ก็ชาร์จโทรศัพท์แหละ
หยอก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 ไม่เจอคิดถึงก่อนไปเพิ่งได้คุยกัน
เดี๋ยวจะพาไปด้านหน้าขบวน
ชี
ครูบดลถ่ายยังครูบดล
วิตจะมามากเลย
ถ่ายครูบดลหรือยังนี่
อาจารย์โดนเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะอาจารย์โดน
อาจารย์โดนถามหานะ
อาจารย์โดนอาจารย์โดน
ไปตั้งลำอยู่ด้านหน้าขบวนก่อนดีกว่า
ครับ ขานี่ต้องวิ่งแล้วขาโรนินเนี่ย
จริงๆเหรอ
วิ่งได้นะมันไม่สั่นด้วย
ใช่ไหม
จริง
โอ้ดีมากเลยนะ
ผมเคยวิ่งตามคนปั่นจักรยานอ่ะ ตอนไปถ่ายงานอ่ะ
นิ่งเลยใช่ไหม
โอ้โหสบายมาก สบายมากแต่เราไม่สบายนะพอวิ่งเสร็จอ่ะ
<laughs>
กล้องวิ่งตามจักรยานตอนถ่ายหนัง พี่น็อตมาแล้วงามสาธุกับทีมงานให้ทุกท่านครับผม
นะครับเราอยู่กับ
ดูนี่ดูอุปกรณ์เขาซะก่อน
เพจ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
มีเรื่องกับแสง
พระสิ้นคิดนะครับตอนนี้พี่น็อตก็กำลัง เดี๋ยวต้องไปเล่นกล้ามที่แขนเหมือนเดิมแล้วเมื่อก่อนกล้ามใหญ่มาก <laughs>
<laughs> โอ้ยเมื่อก่อนหนัก80เกือบ80นะ 79 79
เมื่อก่อนนะ ตอนที่มีกล้ามใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เหลือ
ตอนนี้เหลือ63ลงเกือบ20โล
ลีนหุ่นลีนหุ่น ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ สนุกดีตอนแรกมาอยู่ก็ไม่ค่อยสนุกเพราะว่ามันคนเราเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนะ ไปอยู่ไปเรื่อยเริ่มรู้สึกถึงความเป็นพี่เป็นน้องความเป็นครอบครัว ที่ผมอยู่มากี่เดือนแล้วเนี่ย ประมาณ 3 เดือนแล้ว
โอ้3 เดือนแล้วเหรอ
ถ้าเป็นงานก็ใกล้พ้นโปรแล้ว
โอ
เดี๋ยว้รอ CEO เซ็นผ่านก่อนครบ4 เดือนแล้ว CEO ต้องเซ็นอีกรอบหนึ่งผ่านโปร
เราจะพาไป
จะ3 เดือนแล้ว
ถ่ายด้านหน้า
เร็วมาก
เมื่อยบ่เมื่อย เมื่อย หลอยมันคือเพลงนั่นนะคือหรือว่าคืออะไร
พอเวลาเราออก รู้จักเราผู้สังเกตเรา สิ่งเหล่านั้นมันเหมือนการฮิวจิตใจฮิวหมายถึงว่า กำลังใจอย่าง กำลังใจที่ผมได้ทำงานครับ
ดังย่อม
ที่ไหน เนี่ยเราก็ฟังไม่ค่อยจะออก มาชอบแกล้งด้วย มันมีมุกหนึ่งครับเป็นมุกตำนานครูบาเคยถามผมอะไรนะ อะไรมีเมียใดเนี่ย
มึงสิเมียหรอบ่
สิเมียละบอสิเมียละบอ
สิครับ
ผมก็ตอบอย่างมั่นใจเลยว่าอ๋อเมียไม่มาครับครูบา แล้วครูบาก็เงียบไป
ตอบแบบอ้อมๆนะ
เมียไม่มาครับ สิเมียละบออ๋อเมียไม่มาครับ จนเขาต้องบอกว่าอ๋อเขาไม่ได้ถามถึงเมีย
มึงจะกลับหรือยังนะ
ถามมาเมื่อไหร่ โอ้ย ชีวิตผม เรื่องบางเรื่องก็โง่แบบไม่ตั้งใจนะครับแต่ชีวิต
แต่เป็นคนอีสานนี่ได้เปรียบเด้ เว้าได้หลายภาษานะ พูดได้หลายภาษา ภาษากลางก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้
กำลังจะผ่านร้านไก่ย่าง พี่เอฟ
ครับผม
ร้านไก่ย่างอร่อยมากเลยนะ
ร้านไก่ย่างอร่อยมากเลยใช่เห็นพี่ตีซื้อประจำเลยนะ
ย่างเตาถ่านด้วยนะดูสิ
นี่
สุดยอด
พี่น็อตนี่เชียวชวนชิมนะครับ
<laughs> จริงๆนี่
พี่น็อตนี่เชียวชวนชิมหลายร้านแล้ว ร้านนั้นชื่อร้านอะไรนะที่เมี่ยงปลาไอ้ปลา
วังมัจฉา
บางมัจฉา
อย่าได้แวะเด็ดขาดอยู่พี่บุญ
โอ้โหวันนั้น
ถ้าได้แวะนี่คืองอมแงมเลยนะ
เรียบร้อยวันนั้นพี่สีพาไปแล้วออกจากวัดป่าสนามชัย
จริง เป็นยังไงเป็นยังไง
อร่อยของก็ดี
ของเขาดีไหม
ของก็ดีของก็ดี
ปลาเผานี่คือสดเลยนะ
อร่อยเนาะปลาเผาอร่อยอร่อยอร่อย
ใช่สุดยอด ใช่
ไก่ย่างก็อร่อย
ไก่ย่างก็แบบ
ใช้ได้เลย
ไม่ต้องได้เคี้ยวอ่ะเอาเข้าปากแล้วดึงกระดูกหลุดออกมาเลย
โอ้ยใช่
ใช่เขา
เปื่อยหรือบูดอันนั้นเปื่อยหรือบูด
เรียกอะไรเขาเรียกเปื่อย
เปื่อยหรือบูดอันนั้น แหมกระดูกหลุดเลยก็ขายของเกินจริงเนาะ
จริงอันนี้พูดจริง
อันนี้ ไก่ย่างนะ ไก่ย่างนะไม่ใช่ไก่ต้มกระดูกหลุด ขายของเกินจริงนะเดี๋ยวเขาไปกินเนี่ยไม่หลุดนี่โดนเลยนะ
จริง อย่าลืมนะครับ
แต่อร่อยแต่อร่อย
เราไม่ได้มีส่วนได้เสียนะแต่ว่าเรารู้ว่ามันอร่อยไงเราไปกินมาแล้วใช่
อร่อยจริงอร่อยจริง
เว้าซื่อบ่ซื้อมาเนาะ
เอาว้าวแล้วมาซื้อมา วังมัจฉา
รูปเลย ว่ามันสิซื้อปิ้งไก่มา
มื้อนี้ล่ะผมจะไปส่งเด็กน้อยมื้อแรก
บ่ โอเคโอเค
หรือไม่ก็เดี๋ยว19 นี้มีงานบวชเรา
เปิดเทอม 19นี้มีงานบวชด้วย
ใช่ครับ13รูป
เดี๋ยวเราไปแวะขากลับแล้วกัน
ใช่แวะขากลับ
13รูปเนาะ
13รูปล่าสุดมี13 รูป
แจ้งหน่อยพี่สำหรับผู้ที่อยากร่วมเป็นเจ้าภาพร่วม
ได้ครับ
<laughs> ยังจำเลขบัญชีไม่ได้เหรอ
ท่องเบอร์บัญชีก่อน ใช่ครับผมเราต้องท่องเลขเบอร์บัญชีก่อน ก็ใครที่อยากร่วมงานบวชนะครับได้ที่ธนาคารกรุงไทย 660-729-1929 นะครับชื่อบัญชีพระสินทรัพย์ศรีลังนะครับ
อีกครั้งหนึ่ง
660-729-1929 นะครับธนาคารกรุงไทย เลขชื่อบัญชีพระสินทรัพย์ศรีรังนะครับร่วมบุญกันได้
ใช่
เมื่อคืนท่านหลวงตาบอกแล้วตกใจเลยต้นทุนต่อรูป
20,000 นิดๆ 20,000 กว่า
20,000 บาท 20,000 บาทนะครับกลมๆถ้าบวชรอบนี้ก็ประมาณ 260,000 เนาะ
ครับ
260,000 บาท และหลายคนก็ถามว่าต้องเตรียมตัวอะไรไหม เตรียมตัวอย่างเดียวครับ ตังค์ไม่ต้องเตรียมก็ได้เพราะท่านหลวงตาก็
ใช่
support ให้หมดนะครับ แล้วก็
เอกสารด้วย
อ๋อเอกสารใช่เตรียมเอกสาร
บัตรประชาชนตัวจริง
บัตรประชาชนตัวจริง
สำเนาทะเบียนบ้าน
สำเนาทะเบียนบ้านสิ่งเหล่านี้เราดูใน add ไลน์บอทได้นะ
ใช่ใช่ใช่
ไลน์บอทก็ยังมีอยู่นะครับในเรื่องของ
รายละเอียดมี
รายละเอียดการบวชว่า เราจะต้องเตรียมเอกสารหรือเตรียมอะไรมาบ้างนะครับแต่ว่าเรื่องของค่าใช้จ่าย หลวงตาท่านก็ support นะครับแต่ถ้าใคร อยากช่วยอยากร่วมบุญ ยินดียินดีมากๆเลย ยินดีมากๆเลยครับ
ไม่พี่เอฟคือ ในบรรดาเราทานหรือว่าเรา ร่วมบุญนี่เรื่องการสร้างคนให้เป็นพระนี่
สุดยอดนะ
สำหรับผมคือเด็ดที่สุดไง
ใช่
ก็เอาถ้าเผื่อ เราทำไปเรื่อยๆแล้วพอถึงเวลาเราบ้างไงพี่
ถึงเวลาเราบ้าง
แล้วเผื่อพระแล้วพระที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ
เมียเราจะฟังอยู่นะ ไม่เอาสิ ครับผม
มีเยอะเอ้าถ้าสมมุติว่า
ครับ
พระที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เข้าถึงพระอริยะล่ะมันเป็นประโยชน์แค่ไหน
ใช่หลวงตาเคยบอกนะ
กุศลจะเยอะแค่ไหนใช่ไหมพี่
ขอแค่องค์เดียว
ถูก
ขอแค่องค์เดียวนะครับท่านบอกว่าไม่ว่าจะเสียตังค์กี่ล้านกี่ร้อยล้านนะครับขอให้เกิดแค่องค์เดียว ท่านบอกว่าท่านคุ้มแล้ว
ใช่ใช่
คุ้มแล้วคุ้มมากเพราะว่าจะเกิดประโยชน์แก่โลกใบนี้อย่างมากมายมหาศาลนะครับพระอริยเจ้าแค่องค์เดียวเนาะ คือจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อคนได้อีกมากมายเหมือนที่ท่านหลวงตากำลังทำอยู่ตอนนี้ครับ พระองค์เดียว
จะไปลงเฟียดหน้ามันก็ว่าแช่ในเด้อ
ได้ เดี๋ยวเราก็ไปกลางเราก็ไปตะวันออกเราก็ไปใต้เราก็ไป นะครับไม่รู้ว่าจะไปใต้วันไหนช่วงนี้
มีไหมพี่มีโปรแกรมไหม
ไม่ทราบเลยครับ คิ้วสวย
โปรโมทหน่อยใครสักคิ้วสักอะไร
วันนั้นถ่ายติดร้านคิ้วสวยไปตอนต้นปี
เป็นไง
แล้วเขาก็เอารูปเขาบอกโอ้ติดร้านเราด้วย
แล้ว
ดีใจมากเลย คิ้วสวยคิ้วสวย คือเป็นเหมือนการเปรียบเปรยนะติดพระแล้วก็ติดคำว่าคิ้วสวยนะเพราะพระไม่มีคิ้ว
อ๋อ
ในความตั้งใจที่เราถ่ายรูปไปนะตอนนั้น
นี่
เปย
อันนี้ไม่ใช่จากวัดอื่นนะ
ไหนฮะแฟน
วัดเราแต่ว่าจะ
ที่แฟนมาเนี่ยเหรอ
ไปรออุปถากครูบาอาจารย์
ผมนึกชื่อช่องไม่ออกแล้ว
ไม่ใช่พระวัดอื่นแต่ขบวนหรือแต่ขบวนนะครับ ก็ต้องไปรอรับบาตร ครูบาอาจารย์
เข้าไปวัดป่า
วันไหน19เนาะ
19ครับวันที่19
มือครูบามืออื่นแก้มือ ถ้าอาบน้ำน้ำห่อนไหม
ไปร่วมบุญสวยนะครับ ครับ
โอ้เจอร้านตัดผมด้วย สักคิ้วแล้วก็มาร้านตัดผมนะ
ซึ่งเราไม่ได้ทั้งหมดเลยนะพาวัดเรามาไม่ได้ทั้งหมดเลย นะ
นี่ร้านนี้ก็อร่อยนะ
อร่อยอร่อยมากินมากินตอนเที่ยง
นี่ ลองดู
มากินตอนเที่ยงบ่อย น็อตเทลชวนชิมนะ
<laughs>
ใส่บาตรอยู่ตรงนี้เขาก็เป็น
ถือว่าลำดับสุดท้ายวันนี้จริงๆอยู่กัน จบจริงๆนะครับวันนี้ผมก็ถ่ายช่วง เครื่องหลังให้นะครับพอดีทาง โทรศัพท์นะครับกำลัง ปรับเปลี่ยน แพ็กเกจเน็ตอินเทอร์เน็ตอยู่แต่ว่ามันต้องรอก็เลย ไม่ได้ Live สดวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมก็เลยได้โพสต์เป็นคลิปไป นะครับก็ขอขอบพระคุณมากทุกท่านนะครับ และเดี๋ยวนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็จะ ภาพคาดว่านะครับภาพการถ่ายทอดสดต่างๆก็น่าจะดีขึ้นเราวันนี้จะลองทดสอบดู ให้ นะครับเพราะว่า ช่วงบิณฑบาตเนี่ยก็จะใช้ โทรศัพท์เครื่องเล็กนะครับ ในการถ่ายทอดนะครับส่วน เวลาถ่ายทอด เทศหลวงตาเทศครูบาอาจารย์เทศก็จะใช้โทรศัพท์เครื่องใหญ่ นะครับสลับกัน2เครื่องนะครับ เมื่อวานนี้สัญญาณมันไม่ค่อยดีมัน นะครับภาพมันไม่ชัดนะครับ ตอนนี้ก็เลย เปลี่ยนโปรโมชั่นก่อน นะครับ
ผมก็พยายาม ครูบาอาจารย์ก็บอกพยายาม
ก็ อยู่กันจนจบขบวนนะครับเนี่ย นะครับเราอยู่กันจบขบวนก็ ขบวนพระสงฆ์ก็ เหมือนเดิมนะครับ ขบวนยาวอย่างมากเลยนะครับ อ้าว ก็ เดี๋ยวเดินขึ้นไปด้านหน้าดีกว่า รถโดยสารต่างๆตรงนี้ก็เป็น ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับทั้งหมดเลย นะครับ โน่นนะครับขึ้นไปสู่ตรงโน้น เนี่ยเรามีรถซูบารุ ด้วยนะครับ เนี่ย เอาไว้ขนเคลื่อนย้ายพระสงฆ์จากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นะครับ วันนี้ก็ จากลากันไปด้วย นะครับ บริเวณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามย้อนหลังแล้วกันนะครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ